รอบ 16 ทีมคู่ 18 เดโชเสื้อลายดอก PPP Auto Service สีฟ้า ผู้ตัดสินฝั่งนี้ สุพันธ์คำนินนะครับฝั่งโนน ทศพลนาเมืองราบครับ เกมเริ่มนะครับ ผู้จัดการทีมเดโชร้านเดโช สุวิพลลาบเดโชครับอดีตผู้เล่นของกำแพงเพชร FC แล้วก็ พาณิชยการราชดำเนินนะครับ เด็กคนนี้ก็พาณิชยการราชดำเนินเหมือนกัน โอ้โหเกี่ยวมาแม่ เอากลางไปแม่พลิกมาได้ไหมตรงนี้ ไขคองบอลได้แข็งแกร่ง หาบอลวนหนี บอกไปได้โอ้โหคลาสสิกเลยครับคู่นี้กิติศักดิ์มาลัย ล็อกหนีมา โดนจี้บอกได้ไหมโดย หมายเลข14พรชัยแดงเจริญ กิติศักดิ์มาลัยครับจะเปิดขึ้นไป เดี๋ยวโชว์นี้ก็ได้คุณซึมคำสาลีมาช่วย ดูแล ให้กำลังใจกันเปิดโตกลับมา โอ้ตัดโฉบออกมาได้ครับแม่ลูกนี้ จ่ายหนีกลับไป เดโชโอ้โห เมื่อคืนโชว์ฟอร์มสุดมัน บอลทุ่มของเดโช ตัดสวนกลับมา พานุพัฒน์ พัชรกุลครับพานุพัฒน์จากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ บอลทุ่มของเดโช ร้านเดโช โอ้โหฝ่ายทางแคบ โดนเข้าฟาวครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินสุพรรณคำนินเป่าให้ทางฝั่งทีม เดโชครับได้ฟรีคิกครับสารัตน์ขอรุ่ง ปอเงิน จำคนเปิดนี้ขึ้นไหมครับสารัตน์ลูกปอเงิน ยิงไกลเข้าไปแล้วแม่โหลูกนี้ เดโชโอ้โห โต้กลับมาเดโชตัดบอลได้คือสักมาไหลจ่ายริมเส้นไป โยกเข้ากลางมา หลนเคลียร์ยกหนีมาต่อเตะครับลูกนี้ โอ้โหล็อกเข้าซ้ายไปได้ไหมครับ พรชัยแดงเจริญจ่ายออกซ้าย ตักมาหน้ามาบอลมาถึงพานุพัฒน์ วัชระพัฒนกุล รับไปจ่ายไหลสั้นออกขวา เปิด เดโชตวัดยิงตามน้ำแม่ลูกไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ซ้ายมา โดนตัดได้ทางหมายเลข7ครับธนดลสุกร ขวาสั้นมา ฉีกซ้ายไปธนดลสุกร พรชัย สิงห์ศักดิ์มาลัยโอ้โหนี่ ทศพลภูสิน เป่าให้ทั้งฝั่งทีม พาณิชยการราชดำเนินเดโช มามืดที่มาแรงเฉียบขาดเงียบๆหลายทีมนะครับ บอล ความสามารถเฉพาะตัว ขวาไปโอ้โห19โดนเข้าฟ้าก็สรวิทย์ศรีเมืองสรวิทย์จะ ไม่เล่นให้ เพื่อนเล่นครับมีกิตติศักดิ์ มีที่คอระหว่างทีมเดโช ร้านเดโชครับ ลานมัน ส่งเสริมยิงเข้าไปติดกำแพงครับแม่ลูกนี้ บอลออกเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมเดโช ชัชวานปานพืช ชัชวานถูกไกลเข้ามา กองหลังได้บอล จ่ายหนีแหม่ลูกนี้สามไม่ทันกับสารัตลูกปอเงิน เปิดเอ้าพลิกไม่ได้ครับ จ่ายหนีออกไปทางขวา เปิดโตกลับมา ทันไหมลูกนี้สรวิทย์ศรีเมือง ออกข้างมา ชิงหนีมาพรเทพ บัตรออกซ้ายยาวไปครับสุวิทย์มาน้อย จ่ายทีนึง ปัจจพลโพธาศรีจ่าย โดน ฉกมา จังหวะสองเข้าฝาครับผู้สินทศพลนำ เมืองราบ เป่าให้ทางฝั่งทีม PPP ออโต้เซเว่นจากนครสวรรค์ครับ เจอกรุงเทพผสมกำแพงเพชรนะครับ ทางฝั่งทีม เดโช ฟรีคิกของทางฝั่งทีม PPP Auto Service ยิงซ้ายเข้ามาข้ามคานครับลูกนี้ PPP Auto Service จ่ายตามน้ำไปไหลไปอีกทีนึงได้ไหมลูกนี้19ปัจจพลโภคาศรีโดนตัดมากิติศักดิ์มาลัยจับบอลหลุดครับ ประสบการณ์ครับ เล่นกันเจอกับทีมต่างจังหวัด ถูกมา ตัดบอลมาได้แม่จับบอลหลุดออกไปครับตรงนี้หมายเลข3รัชตะภักดี หลังมา เปิดเข้าไปสุภวิทย์มาน้อย เอาเปิดไปติด บอลปิ้นไปหาทางฝั่งโน้นครับยศพัฒน์แสงเดช สัดไกลไปแม่กระแทกสวนกลับมา ยศพัฒน์แสงเดชออกข้างมา ให้ตรงนี้ โชคสบุญ บุญเขต ใส่ชุ่มขึ้น ยศพัฒน์แสงเดช ยศพัฒน์ทุ่มไป ตรงนี้ขอนชัยแดงเจริญ บังไว้เลยทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มไปครับแม่ตรงนี้ โตมงกลางอากาศออกจับอะไรจริงทันที ว่าเคลียร์ออกข้างไปได้ทันครับลูกนี้ ศักดิ์สิทธิ์เป็นมณี ทุ่มเข้ามาแม่ กิติศักดิ์มาลัย มีพรชัยแดงเจริญ เอาโดนโชกไปแล้วครับแม่ตรงนี้ แต่ให้กับกิติศักดิ์มาลัยบังไว้ พลิกมา ไปได้ไหมกิติศักดิ์มาลัยตวัดยิงไปแม่ลูกนี้ออกเส้นหลังมา เบียดชิงจังหวะกัน หายใจลดต้นคอ เปิดมาแม่ลูกนี้จังหวะต่อกิติศักดิ์มาลัยบอลออกซ้ายที่ว่างมา โดนเคลียร์ทิ้งมา บอลทุ่มของทางฝั่งทีมเดโช กิติศักดิ์มาลัยทุ่มเข้าไป บอลขึ้นมากิติศักดิ์บอลเปลี่ยน เอาพรชัยแดงเจริญจ่ายเข้าไป ยิงตามน้ำโอ้พานุพัฒน์มา หลบตัวรับไม่ได้ครับผู้สาวตูจากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ สุพานุพัฒน์วัชระพัฒนกุล โอ้แผลไม่ตรงกรอบครับตรงนี้0-0อยู่ครับ โอเคคลาสสิกครับคู่นี้ เดโช อนุพัฒน์มา พรชัย เสียทิ้งยาวออกไปครับลูกนี้ยศพัฒน์แสงเดชบอลทุ่มของเดโช ทุ่มเข้ามา ศักดิ์สิทธิ์ปิ่นมณี ศักดิ์สิทธิ์ไปที่พระคนันหนูเกิด ได้ครั้งเดโชพระคนัน ไม่ทุ่ม ยศนัน เกี่ยวหนีมาโดดบังไว้ได้ครับลูกนี้ โดยโชคสมบูรณ์บุญเขต ได้ครั้งครับทางฝั่งพีพีออโต้เซอร์วิส ยศพัฒน์แสงเดช ยศพัฒน์ทุ่มไกลเข้ามา แต่มาเดโชตัดได้ครับลูกนี้พระคนันหนูเกิดไหลมา โอ้ได้สายไหมสรวิทย์ ขึ้นนำมาแล้วครับแม่ เฉียบขาดสวยงามครับหมายเลข69สรวิทย์ศรีเมือง อธิการลาดเมืองเนี่ยเมื่อก่อนชนาทิพย์สงกสินนี่เคยเรียนที่นี่ ผู้จัดการทีมก็เคยเล่นทีมเดียวกับชนาทิพย์สงกสินสมัยมัธยมมากันนะครับ ขึ้นนำมาเลยครับ สุภชัยคำบรรลุเปิด ไหลออกขวานิ่มๆโอ้โหลูกนี้ เป่าลูกมองกันอยู่ ขวายาวมา ที่วางไว้ไหลไปไม่ผ่านสุภชัยคำบรรลือบล็อกออกมา ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีม พีพียศพัฒน์ สุภชัยบังไว้สุภชัยคำบรรลือพลิกมาทางแคบ ผู้ตัดสินให้ ทางฝั่งทีม PPP Auto Service พานุพัฒน์วัชระพัชรกุลผู้สาวตูคว้าไว้ได้กว้างเปิดออกมา ให้มาที่ สรวิทย์ศรีเมืองพลิกทางแคบสรวิทย์ศรีเมืองสรวิทย์ล็อกโอ้โหตรงนี้โดนเข้าแสนวิทย์ ผู้ตัดสินทศพลนาเมืองราบ ขาดโทษใบเหลืองให้ผู้เล่นของทางฝั่งทีม 11สารัต ลูกบอลเงิน สารัตยิงไกลนี่ฉลับผู้เล่นของทางฝั่งทีม PPP Auto Service ออกไปครับ บอล เล่นเข้ามาแต่มุมของทางฝั่งทีม ร้านเดโช สารัตลูกปอเงินจะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นมาเล่นสั้นมายิงยัดเข้ามาแต่ ได้อีกครั้งไหมลูกนี้ผู้เสียทศพลนามเมืองรับชี้ให้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง อัดเข้ามาแถวสองโดนเขี่ยออกมาได้ครับลูกนี้ บอลทุ่มของร้านเดโช สุภชัยคำบรรลือจะทุ่มลูกนี้ขึ้นไป สุภชัยทุ่มเข้ากลางมา สายสั้นมาให้สุภชัยสุภชัยก็ชากไปได้ไหมลูกนี้ ยิงอัดเข้ามาแถวสองยิงยัดเข้ามาโอ้โหเต็มข้อประตูซูเปอร์เซฟไปยิงดีปัดสุดยอดนะครับตรงนี้ โอ้โหประตู ทศพลสอนสมนึก ยิงอัดเข้ามาอีกทีแม่ลูกนี้เกี่ยวไม่ลงครับ พระกนันหนูเกิด บอลทุ่มของทางฝั่งทีม PPP เปิดไกลไปทันไหมลูกนี้ เอาอยากไม่ออก โดนบล็อกออกไปครับโดย สารัตลูกปอเงิน ฟรีคิก ของทางฝั่งทีม PPP Auto Service แถวสอง โอ้โหไม่ได้ซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับหมายเลข28ครับ ดุลยวัฒน์คูนาเอกครับ สุภชัยตัดได้ครับโดนโต้กลับมาบ้าง ไหลออกซ้ายยิงด้วยซ้าย โอ้โหลูกเปลี่ยนทางแบบนี้ผู้สาวดู ตั้งหลักรับไม่ ไหว เล่นสั้นมา ยิงข้ามข่ายครับลูกนี้ ครับผู้ตัดสินสุพันธ์คำนินปนวิหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก ผลปรากฏว่าเสมอกันที่1-1ครับเดโชขึ้นนำก่อนครับจากหมายเลข69สรวิทย์ศรีเมืองแล้วก็ PPP Auto Service ตีเสมอได้โดยหมายเลข28ครับบุญยวัฒน์คูนาเอกพักสักครู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ